สวัสดีอย่างเป็นทางการสำหรับนะคะ ebook to Rich ค่ะ เราไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ แกะรอยในเรื่องราวนะคะ หนังสือหรืออะไรมาสักพักนะคะ แต่วันนี้เมนทอ จีขอปักฤกษ์นะคะ ในเรื่องราวเริ่มต้นการนะคะ การแกะรอยกับบุคคลสำคัญระดับโลกนะคะ คือ Doctor Joe Dispenza ใน สี่สิบ หัวข้อนะคะ ที่จะใช้กฎแรงดึงดูดได้ผลนะคะ และก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สมควรมาแกะรอยเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะทั้งด้านกายภาพ ทั้งด้านจิตวิญญาณ ทั้งด้านพลังงาน ทั้งหมดนะคะ ครบองค์ประกอบ มีหลักฐานพร้อมสรรพใน Doctor Joe Dispenza วันนี้เราจึงมาแกะรอยกันนะคะ เป็นการแกะรอยในนะคะ หัวข้อแรกจาก สี่สิบ หัวข้อ และเดี๋ยวเราค่อยๆแกะรอยไปทีละ หนึ่ง หัวข้อต่อ หนึ่ง วันนะวันนี้นะคะ หัวข้อแรกนะคะ ในเรื่องราว สี่สิบ หัวข้อ หนึ่งในนั้นนะคะ ที่เป็นข้อหนึ่งเนี่ย ใช้คำว่าสนามควอนตัมนะคะ ไม่สน เขาเรียกว่าไม่ได้ตอบสนอง คือสนามพลังงานควอนตัมเนี่ย ไม่ได้ตอบสนองต่อสิ่งที่เราต้องการ แต่มันตอบสนองว่าเราเป็นใคร นี่คือสิ่งที่ Doctor Joe Dispenza สอนไว้ในเรื่องราวเคล็ดลับที่ท่านเองได้ไปนะคะใช้ชีวิตและประสบการณ์ในเรื่องราวของการที่ออกสัมมนาที่มีนะคะผู้คนจำนวนเยอะแยะมากมายนะคะเข้าในเรื่องราวของการสัมมนาและเข้าในเรื่องราวของงานวิจัยของ Doctor Joe Dispenza คำว่าสนามพลังงานควอนตัมเนี่ยนะคะให้เราเข้าใจ อย่างนี้ค่ะคำว่าสนามพลังงานควอนตัมเนี่ยนะคะมันจะแตกต่างกับสนามพลังงานนิวตันนะคะถ้าเกิดใครเคยเรียนสายวิทยาศาสตร์มาเราจะรู้ว่านะคะสนามพลังงานนิวตันเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของการคำนวณระยะทางบวกด้วยเวลานะคะและจะอยู่ในฟากของการที่มีเหตุและก็มีผลที่มันสอดคล้องกันนั่นนั่นหมายความว่าเหตุคืออะไรจะได้รับผลอย่างนั้นเช่นนะคะเหตุของการที่ปลูกต้นมะม่วงคุณจะได้รับผลมะม่วงแต่ในทางตรงกันข้ามกับพลังงานควอนตัมสนามพลังงานควอนตัมเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เล่นแร่แปรธาตุได้มากกว่านะคะนิวตันแบบชนิดที่ว่าไม่สามารถไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนสามารถจะนิยามได้ว่าเหตุของการที่คุณนะคะลงเมล็ดพันธุ์ความคิดอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วนะคะมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าคุณจะได้รับผลเท่าเทียมกับที่เหตุที่คุณคิดนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องราวที่เอ่อเป็น พระพุทธเจ้าใช้คำว่าอจินไตยนะคะแต่ในเรื่องราวนะความว่าอจินไตยเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของสนามพลังงานควอนตัมในสมัยนี้นะคะก็คือว่าไม่สามารถเอาเหตุผลตรรกะความคิดหรือค่านิยมใดๆที่มีในโลกเนี่ยเอามานะคะชั่งตวงวัดในสิ่งที่จะเกิดผลลัพธ์จากการสั่นสะเทือนในโลกพลังงานของสนามพลังงานควอนตัมได้อันนี้ให้เราเข้าใจโดยพื้นฐานนะคะแล้วนะคะใครที่เรียนในเรื่องราวของฟิสิกส์ชีวเคมีอ่ะนะคะเรียนในเรื่องของนิวตันควอนตัมมาจะเข้าใจในเรื่องราวของทฤษฎีนี้เป็นอย่างดีแต่ข้อสำคัญนะคะกับการที่จะใช้กฎแรงดูดซึ่งเป็นกฎบรรทัดฐานที่คุณใช้ไม่ใช้กฎเหล่านี้ก็ทำงานอยู่ดีคุณไม่ใช้คุณก็แค่นอนหลับทับสิทธิ์หรือคุณ สละสิทธิ์หรือนะคะคุณไม่รู้สิทธิ์นะคะ กฎเหล่านี้ก็ทำงานอยู่ดีและคุณก็ได้รับผลลัพธ์ทันทีจากการที่คุณไม่ใช้สิทธิ์เช่นเดียวกันนะมันเป็นเหมือนภาคบังคับอะที่รักมันเป็นเหมือนภาคบังคับที่คุณใช้ไม่ใช้กฎแรงดูดเขาก็ทำงานกับคุณนะคะเขาอยู่กับคุณเป็นเนื้อเดียวกันกับชีวิตคุณคุณไม่ใช้คุณก็ได้รับผลลัพธ์จากการที่ไม่ใช้ของคุณคุณสลึมสลือคุณเหม่อลอยเกินสิบเจ็ดวินาทีกับเรื่องดีคุณโชคดีไปแต่คุณสลึมสลือเหม่อลอยและคุณไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรในทางที่เป็นผลลัพธ์ทางด้านดีและกลับใส่ข้อมูลในทางด้านไม่ดีคุณก็ได้รับผลลัพธ์จากการคิดการพูดความรู้สึกของคุณทั้งสิ้นแม้คุณไม่ลงมือทำแต่สนามพลังงานชีวิตมันก็คือความคิดความรู้สึกและคำพูดของคุณคือพลังงานโอเคไหมทีนี้นะคะเรามาย่อยในเรื่องเราว่า สนามพลังงานควอนตัมเนี่ยนะคะสนามควอนตัมเนี่ยไม่ตอบสนองในสิ่งที่เราต้องการคือความปรารถนาความต้องการของเรามันไม่ได้สอดคล้องนะคะหรือเป็นเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าต้องใช้ในเรื่องราวความเป็นนะคะความเป็นก็คืออย่างอธิบาย อธิบายยังไงอ่ะมันไม่ได้มาว่านะคะตอนนี้เนี่ยคุณอยู่ในปัจจุบันเนี่ยแต่คุณอยากได้โน่นได้นั่นนั่นนี่เป็นความปรารถนาที่เป็นโน่นเป็นนั่นอยากได้โน่นนั่นนี่แต่คุณไม่ได้มีความเป็นนะคะคุณจะต้องต้องการให้คุณได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการในเป็นในเชิงวัตถุสิ่งของเนี่ยคุณจะต้องนะคะรู้ก่อนว่าคุณเป็นใครนะคะเป็นใครยกตัวอย่างเคยยกตัวอย่างที่มันเห็นได้ชัดนะคะตอนนี้นะคะสมมุติว่านะคะคุณผ่านมาแล้วแหละในอดีตคุณเคยนะคะคุณเคยคุณลองลองดูนี่คือความเป็นยกตัวอย่างความเป็นคุณเป็นนักเรียนอนุบาล คุณนะอันนี้คือคุณจะไปเรียนนะคะคุณจะไป เรียนหนังสือนะคะแล้วตอนนั้นคุณอยู่ในวัยอนุบาลเนี่ยแน่นอนแหละนะคะเมื่อคุณเข้าไปเป็นนักเรียนอนุบาลสิ่งที่คุณจะตามมานะคะตามมาในตัวคุณคือชุดนักเรียนอนุบาลกระเป๋านะคะนักเรียนอนุบาลแล้วก็ผ้าที่ผ้าปูที่นอนเพราะว่าเด็กอนุบาลต้องนอนกลางวันคุณก็จะต้องมีผ้าปูที่นอนสำหรับเด็กอนุบาลนอนกลางวันคุณก็จะมีขวดนมคุณก็จะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับเด็กอนุบาลนั่นแหละนึกออกยังนั่นแหละคือความเป็นเด็กอนุบาลแล้วเสร็จเรียบร้อยพอคุณเติบโตขึ้นเด็กอนุบาลคือจบไปคุณจะต้องมาเด็กประถมคุณก็จะมีนะคะเครื่องแบบถูกโละไปเห็นไหมเครื่องแบบถูกโละไปกับเครื่องแบบของอนุบาลก็มาใช้ในแบบประถมไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นมันก็เติบโตเติบโตไปความเป็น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 นะคะทีนี้ย้อนกลับมาในความเป็นในหลังจากที่คุณมีความปรารถนาที่จะสร้างชีวิตตัวตนของคุณน่ะนะคะคุณก็จะต้องมีความเป็นในตัวคุณก่อนเลยนะคะว่าคุณต้องการเป็นใครนะคะคุณต้องการเป็นใครอ่ะคุณต้องการเป็นนะคะคนที่ประสบความสำเร็จและนะคะมีความสุขนั่นก็คือคุณเป็นเศรษฐีที่มีความสุขนะคะเมื่อคุณมีนะคะมีความเป็นนั่นก็คือว่า I am I am เนี่ยภาษาต่างอ่าเขาเรียกว่าภาษาพลังงาน I am แปลว่าพระเจ้านะคะเป็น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 คำที่มีพลังมากนะคะเมื่อคุณใช้คำว่า I am ต่อด้วยอะไรนะคะนั่นคือเป็นคำสั่งของคุณที่จะเป็นสิ่งนั้นนี่คือสิ่งที่ในส่วนของกลุ่มพลังงานชาวต่างชาติจะนะคะรู้คำนี้เป็นอย่างดีและดรโจดิเพซ่าก็สอนในเรื่องราวของการที่ใช้พละกำลังตรงนี้ในความเป็นนะคะถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าคุณเป็นอะไรคุณเป็นเศรษฐีถ้าภาษาอังกฤษใช้คำว่า I am rich หรือ I am millionaire โอเคไหมนี่คือเป็นเรื่องราวของคำสั่งว่าเป็นคนรวยเป็นมหาเศรษฐีเมื่อมีในเรื่องราวของนะคะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าเป็นเศรษฐีและเป็นมหาเศรษฐีแล้วในความเป็นของคุณนะคะเมื่อนั้นแหละค่ะพลังงานทั้งหมดนะคะมีในเรื่องราวของการสั่นสะเทือนนะคะทุกเซลล์ทุกนะทุกความรู้สึกทุกเซลล์ในตัวของคุณในความเป็นเศรษฐีและก็เป็นมหาเศรษฐีเนี่ยมันจะไปดึงอยู่ในสนามนะคะพลังงานควอนตัมแล้วมันจะไปจัดเรียงนะคะบุคคลผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์และไปดึงอุปองค์เอาอ่าเขาเรียกว่าอุปกรณ์นะคะองค์ประกอบทั้งหมดมาหาคุณก็เหมือนกับตอนที่คุณเรียนอนุบาลเรียนประถมนั่นแหละเข้าใจยังนี่คือข้อแรกนะคะที่มันแพงมากๆและบรรทจีจี้เห็นว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการนะคะเข้าใจในเรื่องราวกฎแรงดูดกับในเรื่องราววิทยาศาสตร์ทางกายภาพจิตวิญญาณแล้วก็คนที่บรรยายคนที่ให้หัวข้อเคล็ดลับตรงนี้มาคือDoctor Joe Dispenzaวันนี้เมนทอโลจีแกะนะคะขยายความในรูปแบบที่ให้เราเห็นภาพเข้าใจง่ายเพื่อที่คุณจะเอาไปใช้ เป็นประโยชน์ในการสร้าง ความสุขความสำเร็จนะคะอย่างยั่งยืนในชีวิตของคุณอย่างเร็วพลันนะคะดังนั้นวันนี้นะคะถือว่าประเดิมนะคะในคลิปแรกกับ สี่สิบ นะคะข้อในการใช้กฎแรงดูดในแบบDoctor Joe Dispenzaหัวข้อนี้ล้ำเลิศมากนะคะยังไงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แบ่งปันให้ผู้คนเยอะๆนะคะเพราะว่านี่เป็นเรื่องราวที่สำคัญมากนะคะที่มวลมนุษยชาติในยุคนี้จะต้องตื่นรู้เรื่องพลังงานและเรื่องจิตวิญญาณของตนเองค่ะเพราะเมื่อไหร่ที่รู้ว่าตัวเองเป็นใครนะคะเมื่อเป็นเรียบร้อยแล้วองค์ประกอบทุกอย่างจะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายๆสบายๆไม่ใช่ใช้ความอยากค่ะเพราะความอยากมันไม่เพียงพอคุณต้องเป็นนะคะและองค์ประกอบมันถึงจะมาตามความเป็นของคุณในลักษณะนะคะที่เรียกว่าสนามพลังงานควอนตัมค่ะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ในหัวข้อที่สองค่ะบ๊ายบาย